กลายเป็นเรื่องราวที่ชวนสงสัยว่าเรื่องจริงหรือขี้โม้ขึ้นมาทันทีเมื่อผู้จัดการคลับเปลื้องผ้าออกมาแฉพฤติกรรมของผู้กำกับชื่อดัง เควนติน แทแรนติโน ว่าเจ้าตัวนั้นยอมควักเงินหลักหลายแสนเพื่อขออมนิ้วเท้าสาวๆแถมดูดนานจนเปื่อยกันเลยทีเดียวนอคันโลไฟผู้จัดการคลับเปลื้องผ้าหรือที่รู้จักในอีกชื่อว่าเพจแรกเป็นพนักงานอาวุโสของคลับเครซี่เกิลในย่านฮอลลีวูดได้เผยถึงเรื่องราวของผู้กำกับดังว่า เขาเดินทางไปที่คลับโดยไม่ได้ระบุเพิ่มเติมว่าเป็นช่วงเวลาใดก่อนเปิดห้อง VIP พร้อมขอให้จัดนักเต้นระบำเปลื้องผ้าที่หน้าอกและสะโพกใหญ่ๆให้เขา โลไลฟ์เผยว่าตัวเขาเองได้ย่องไปที่ห้องของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อแอบส่องพฤติกรรมของผู้กำกับดังผ่านทางกล้องวงจรปิด โดยเล่าว่าเขานั่งลงส่วนผู้หญิงก็ค่อยๆถอดท่อนบนของตนเองออก จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นโยนเธอไปยังที่นั่ง ถอดรองเท้าบูทเธอออกทีละข้างก่อนจะเริ่มเลียตั้งแต่ส้นเท้าไปจนถึงหัวแม่เท้า โลไฟเผยว่าผู้กำกับคนดังดูดหัวแม่เท้าสาวเปลื้องผ้าอยู่อย่างนั้นนานกว่าครึ่งชั่วโมงพร้อมระบุว่า สุดท้ายเท้าของเธอดูเหมือนเวลาที่คุณลงแช่น้ำ มันเปื่อยเหมือนลูกพรุนเลย ผู้จัดการคลับดังระบุว่าเควนตินควักกระเป๋าจ่ายไปไม่น้อยโดยน่าจะถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.5 แสนบาทกับบริการในครั้งนี้เลยทีเดียว เควนติน แทแรนติโนได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบเท้าจากการที่เขามักจะวงเวียนอยู่กับหัวแม่เท้าของนักแสดงนำหญิงและถ่ายเจาะส่วนนี้เพื่อนำไปเผยแพร่ในผลงานของเขา ในปี 2010 อูมาเทอร์แมนนักแสดงดังวัย 53 ปีถูกเปิดเผยส่วนเท้าบนหน้าจออยู่นานในผลงานของเรื่องคีบิลจนทำให้ฉากนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่คนพูดถึงไม่หยุด ส่งให้นักแสดงดังเคยล้อเลียนด้วยการแสดงความยินดีต่อเควนตินโดยการสั่งให้พนักงานในคลับเสิร์ฟแชมเปญในรองเท้าส้นสูงกำมะหยี่สีดำของลาบูแทนส์ นอกจากนั้นในอีเวนต์เดียวกันนี้อีไลรอธนักแสดงวัย 51 ปีที่เคยแสดงในหนังของเควนตินเรื่อง Inglourious Basterds ก็ได้ล้อเลียนเขาด้วยมุกไม่สร้างสรรค์ว่าเขามีคอลเลกชันรองเท้าเยอะกว่ากองรองเท้าของเหยื่อที่ค่ายกักกันดักเขาเสียอีก